นะครับพร้อมนะครับ มาดูในรุ่น สุกิติมศักดิ์บีรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถแข่งที่เยอะที่สุด พร้อมนะครับ บ่ายสิบห้าวิ
และแล้วหมายเลขสิบเก้าเสียรวย ออกเป็นคันแรกแต่จะสามารถ ปั่นได้กี่รอบเท่านั้นหมายเลขสิบเก้าออกมาแล้วตามด้วยพ่อโอเว่นหมายเลขแปดสิบสี่พี่วิเชียร
และสามสิบแปดไม่ใช่ใครเจเจตรินไม่ใช่พี่เจจากพิจิตร ไปกิ้งไปแล้วไปกิ้งไปแล้ว เปรีบไปดูแล้วนะครับว่า หลายคันด้วยกันนะฮะอยู่ตรงโน้นนะครับกองกันอยู่ เปวิ่งไปล้มเองแล้วใครจะไปช่วยยกเปวะน่ะ
ตอยไปดูที่ตอย
หมายเลขอะไรเอ่ย เอตักแล้วคนอายุเยอะหน่อยจะเป็นอย่างนี้ครับสิบเก้ามาเป็นอันดับหนึ่งครับอันดับที่สองอันดับที่สาม นั้นเลยนะครับพ่อโอเว่นเสียเอ เสียเอ
เขาจะแท็กทีม
ครับ แท็กซี่มาครบทุกเลยนะฮะ ยามาฮ่าคาวายามาฮ่าคาวา
อยู่ไหม
คุณพ่อหมายเลขอะไรเอ่ย
ห้าสิบสามไม่เห็น